หันมา เออ หันมาสวัสดีพี่น้องกันนะ หันมา ตื่นแล้ว นึ่งข้าวแล้ว กำลังหุงข้าวให้หมาตัวนี้อยู่ มันบ่กินข้าวต้มคือตัวนี้ มันกินข้าวล้วน คลุกตับล้วนๆ เอาตั้งโดนบ่ได้หมาตัวนี้ เพราะว่าย้านมันบูด หันมาให้หาคุณผู้ชมกันนะ มึงสิหันดากใส่เขาเจ้าเฮ็ดหยังบัด หันมา หันมา ไอ้แคะ มันมักบ่หันหน้ามาทางกล้องแหม เร็วๆ อีบูมันหันหน้ามาทางกล้องเด้ มาบู อีนี่ก็บ่อยากอยู่นิ่ง แต่อีนี่นิ่งแต่หันดากบัดนี้ น่ะ บ่นิ่งเด้ตัวลิง ไอ้ตัวอันเนี้ย เตี้ยหันหน้ามาลูก เตี้ย เอาลงช็อตกันนะเร็วๆ เตี้ย เตี้ย เว้าดีๆ บ่หันเด้ เตี้ย มึงสิหันบ่ น่ะ หัน นั่งลงมา นั่ง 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 เออ น่ะ ก็บอกแล้ว คันเว้าดีๆ มันบ่เฮ็ด มันต้องด่า มันมาสิเฮ็ด คันด่าแล้วมันเฮ็ดโลด บูมึงอย่าบังเฟรมเขา เขาขึ้นกล้องเขาหน้าบ่ดำ เออ หันข้าง มักหันข้างเด้อพี่น้อง ทักทาย FC ทุกคน ตอนนี้กำลังหุงข้าวอยู่ หุงกะหุงเตาถ่าน ประหยัด ประหยัดเนาะ เดี๋ยวมันจะได้จ่ายค่าไฟ ตอนนี้บ่ได้จ่ายเพราะว่ามีบัตรประชารัฐ มีบัตรอันคนจน ถ้าใช้บ่ถึง 300 ก็บ่ได้จ่าย บ่มีงานทำอิหยังก็เลยได้ บ่มีงานอิหยัง บ่มีรายได้เดือนละเท่าใดเลย มีรายได้เดือนละ 300 ในบัตร ไปรูดอาหารหมาแค่นั้น เอาลุกขึ้นแหม หันมาบัดนี้ เอาไปแล้ว อู้ มานั่งนี่ นั่งลงนี่ นั่ง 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 แม่สิเอาวิกมาให้ นั่งลง มานี่ ด่าเด้พี่น้องมึง ต้องด่า นั่ง นั่ง นั่งคนเก่ง นั่ง นั่ง หันหน้ามาหากล้องมึง มึงสิหันมาบ่ นั่ง หันหน้ามา นั่ง นั่งนี่ นั่ง นั่ง หันกันนั่ง นั่ง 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 นั่งลง นั่งคนเก่ง นั่ง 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 ให้มันนั่ง มันตาฮัก มันเตี้ย นั่งลง นั่ง เออ หันหน้ามาหาแม่ อู้ เป็นตาฮักคักว่ะ งามคัก ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งกันน่ะ เขามักอีแคะ เขาว่ามันน่ารัก แคะเวลามันถ่ายรูปมันหน้ามันบ่ดำ ตัวนี้มันดำอึมซึมใส่กันเลยตัวยักษ์ เนาะ หันหน้ามาหาแม่ วิกไปไสว่า วิกอยู่ไสลูก วิกอยู่ไส วิกมาใส่เนาะ เดี๋ยวแม่เฮ็ดข้าวให้เนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดข้าวให้มัน 8 โมงแล้ว เวลากินข้าวของมัน 8 โมง บ่าย 2 บ่าย 3 8 โมง บ่าย 3 3 ทุ่ม มันกินเทื่อละหน่อยๆ มันบ่ได้กินหลาย ก็เลยให้สามเวลา กินเทื่อละไข่หน่วยหนึ่งแหม มันก็เลยแคะเนาะ สิไปเฮ็ดอิหยังเนาะมื้อนี้ มื้อคืนฝันว่าจั่งใดวะ มื้อคืนฝันว่าเฮ็ดกับข้าว ไปขนทรายอีกเนาะลูกเนาะ สิไปซื้อสายจูงมา อู้ จักสิจูงไปไสดอก เอาเบิ่งท่านั่งพี่น้อง นั่ง นั่ง ตาซังคักนะ โอเค ไปเฮ็ดแนวกินให้มันก่อนนะ มันนั่ง ตาซังคัก